แม่ก็กินสอง
มันผ่านไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ
ได้
เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับพี่น้อง
นี่เด้เอาอยู่เสาไฟนี่เด้สิบแปดตัวนี่
อ๋อเขาเนี่ย
เสานี่แหละเสาไฟเนี่ยเลย
มาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆพี่
ที่แปดตัว
จ้า
น้อง
บาด
ขัวกินได้เลยมันขัวกิน
เห็นมะขามเมื่อกี้ได้หลาย
เมื่อนี้มาเล่นบ้านน้องกูครับ
นั่นได้คำดิบอยู่นั่น
มากินข้าวครับ คุณแม่ไพ
ตัวไปหาซื้อบอกเก๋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 นะ
แม่เซียวแม่สุภาพนะครับ
ปฏิบัติ
เที่ยงก่อน
ที่แก้ไหน
บรรยากาศแบบ
ตึกเขาดาวเดี๋ยว
โอ้ยให้ไปซื้อ
หุงเขาด้วยเนี่ยหุงเขา
ฮะ
ไปตำห้อง
เขา
หุงละหนึ่ง
ตำห้องกินกับต้มไก่
หุงเขาเหนียวนี่แหละ
ซื้อปะ
หนึ่งเขาเหนียวนี่แหละ
โอ้ย
หนึ่งข้าวเหนียวบอกแล้วว่าหุงข้าวเจ้าซะแล้ว
เขาเจ้าก็ได้หัวได้ดิ
เคยเห็นมาพี่น้อง บ่ได้เห็นโดนหรอกครับ
เราไปซื้อกันตัวนะ
อันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องใส่แก๊สไปพี่น้องครับเนี่ย
ไม่ไม่มีถึงว่า
หอมครับเนี่ยเขาอายออกมาหอมหอมครับนี่ครับเนี่ย
เอาก็ไปซื้อข้าวเดียว
โอ้
เอาเฮ็ดกินแซ่บๆโลด
หวดกับหมอหนึ่งนี่คือสิหลายปีแล้วครับดำ
โดนจังเลยมาทีนึงเนาะ
หลายปีแล้ว
คึกนี่ประมาณจักปีแล้วครับนี่ครับ
เอาพวกมันสี่ แปดสิบปีสิ
ป้าพี่น้องคือทนพี่น้อง หวดหวดกับ
ขวดนั้นมื้อนี้สองร้อยห้าสิบตัว
หมอ หุงข้าวนะครับเนี่ยเกือบไปสิบปีแล้วจังมาพังอยู่พี่น้อง
ต่อไฟมาให้เราอยู่นี่เนาะ ต่อไถ
เบิ่งสีพี่น้องเบิ่งสี
เราอยู่ผู้เดียวเราบ่เห็นหยังแม่
นอนหรอปานนี้
เวลาน้องมาสิแม่เราเห็นไหม
นอนกันว่าไม่ยานหรอกแต่ว่านอนแล้ว
หาฟืนตามแถวบ้านนอกหาฟืนธรรมดาพี่น้องดังฟืนดังไฟ
อยู่กับหลานสองคนเราไปเห็นหยัง
บ่ใส่แก๊สเลยเทเข้ากับน้ำมื้อนี้ต้มมากินต้มไก่ครับมื้อนี้ครับ
ว่า โอ้ยามเช้าก็เปิดไฟนี่นะ
โอ้ยหอมหอมครับอายมากหอมทนหวนเลยครับพี่น้อง
จังไรก็สิถอดไว้บ่ได้ตอนน้องไปกรุงเทพก็ได้
ไม่ใส่หรอก ไม่ได้เสียค่าไฟเถียงมูนี่มาเสียแล้ว
ปกติแล้วเนี่ยคันมาเซเว่นสิไปหากินปลาได้มั้ยเนี่ยมาค่ำมื้อนี้ครับพี่น้อง
แม่ ไม่ได้ก็ ค่าไฟได้
ปลาบ่ได้กินกินต้มไก่มันครับ
บอกใครเท่านั้น
สวัสดีครับเจสุภัตตา
หาเคียงหาเคียงไว้แล้วไก่บ้านมา
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแล้วบัด
บแปดเจสุภัตตาบเก้าเฮ็ดหยังอีก
เก้าค่ะ
แม่ก็มาเที่ยวที่นี่ได้แม่
เตรียมเครื่องใส่ไก่ตรงค่ะ
กล้องก็สิเห็น
ไก่ต้มกับต้มไก่เนี่ยเดียวกันบ่
ไก่ต้ม
อืม มื้อนี้มาเบิ่งเจสุภัตตาเฮ็ดไก่ต้มมื้อนี้ครับพี่น้องบ่แม่นต้มไก่แต่ไก่ต้มครับ ใส่สูตรอีหยังแหน่ครับมื้อนี้
ใช่ค่ะ
แม่
<laughs>
เดี๋ยวข้าว่า
เฮ็ดเป็นเมิดครับสุภัตตาบแปดสุภัตตาบเก้า
วาด อันนี้แม่แม่งกินออกเลยเหรอลุงตู่เนี่ย
เออเก็บเก็บเก็บ
แต่มันเกาะโตหันกับแม่กินนู่นน่ะ
บ้านน่ะเต็มอยู่
อันส้มปลาพอออกกินแล้วบ่ซิมแล้วบ่
กินนู่น ไหวกินนู่นไหวกินนู่นไหว
มันถือกินแล้วเด้ลืมลืมลืมลุงตู่มื้อเช้านี่
กินแซ่บไปดิล่ะ
เอ้ยกินนู่นไหว
มื้อเช้าจังเปิดเบิ่งเนาะ
เอาวะนี่
เฮ็ดถ่ายคลิปเบิ่งกันเด้อเขาถ่ายเบิ่งกันได้น่ะ
ถามมาใส่
โอ้สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส้มปลานะ
ตัวแล้วได้ข้าวเดียว ตัวนึง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไหนเอาถังมา
สี่ตัวแล้วได้ข้าวเดียว
แม่น่ะตัวหนึงคนน่ะ
ใส่แป๊บนึง
เนี่ยขันน่ะ
น่ะ
เออ
เอาใส่แกงหน่อไม้น่ะ
เออ
น่ะ
ไก่ต้มใส่กระเทียมนะพ่อพี่น้อง
กินนู่นไหวตัวนี้
นี่ข่าข่ากับข่าอ่อนในขุดมาเมื่อกี้นะครับ
เนี่ย มันอยู่น้ำใบใบบักขามที่หนูข้าวน่ะอืมบอกว่าไหน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้อยู่อยู่สวนนี่อยู่บ้านเรานี่ครับ
แก้วใส่มาแก้ว
มีหมดทุกอย่างครับครบหมด
เดี๋ยวว่ามีน้ำ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักกะเพรา
มันว่างนะ
ใบบักกูดดิไอ้โถง
มันวิ่นเด้อ
โหระพงโหระพาใบขิงโอ้มีหมดทุกอย่างครับพี่น้อง
ต้นมันอยู่ใส่
ต้นกูท่านใส่แม่ไม่
อันนี้สมัยอยู่บ้านสกลนี่เขาเก็บจังซี่นี่ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บ
แม่นใส่กระเตียงเราไหม
อืม เจ๊เก๋สุภัตตายังทันบ่อันสมัยแต่ก่อนที่ว่ามีขี้ควายกองใหญ่ๆนี่
กับอันซ้ำ โอ้ยไปเคยไปควายอยู่
เอาเฮ็ดจั่งใดเอาเว้าดูคันเว้าถูกคือกันบ่เอา
ควายอัน
ไทกาฬสินธุ์กับไทสกลเอา
ควายอันขี่ควาย
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ควายแต่เขาเจ้าเอาจมจมด่างเอา
เพิ่นมาอั่น
เออ
จมขี้ควายใส่ด่างเราไปล้าง
คันมันมาย่ำขึ้นเลยโจมใส่ดังไปล้างเอา
แม่น
เออ
แม่งเต็มอยู่บัดนี้
มันสิมันสิเป็นแมงเขาบ่เฮียงเขามันบ่แม่นแมงอันนี้เดะ
นี่ตัวนึงแม่นอันนั้นมันเป็นแมงกุจี
เออแมงกุจีโอ้แสดงว่าแสดงเว้าคือกันนะครับ
อันนี้แมงกีนูนนี่เขาเอิ้นแมงกีนูน นั่นน่ะ ตัวบักใหญ่
ตอนกลางเว็นนี่ตอนแลงๆนี่ไปเบิ่ง
โอ้ยไปแล้ว
หาเลาะเบิ่งกองขี้งัวขี้ไอ้ไอ้กองขี้ควายแหมกองใหญ่ๆนี่พี่น้อง มันขี้แล้วพอมันค่ำๆลงจักหน่อยปึ๊บ
เหยียบ
มาต้องก่อนเปล่า
เหยียบ
ตัวนึงตัวนึง
เอาคุน้ำ
นั่นไปอีกแล้ว
ไปแล้วก็เอาแยงไปแล้วก็ตักขี้ควายใส่น้ำโอ
โอ้ย
นั่นโอ้
ย
ไปไม่โดนอ่ะ
เบิ่งดูใส่
หลายแล้วก็แซ่บครับพี่น้อง
เก็บข้าวเดียวเลย
แมงกุดจี่ครับอันนั้นแต่
ชม ห้าทีแล้ว
กุจีกับกีนูนมันดิคนละ
ก่อนนี่
แล้ว
ตู่คนละอย่าง
อืม
จะได้สอง
สมัยก่อนน่ะไปขุดเอาเลยเนาะไปขัวเอา
ไอ้ไผ่อันนั้นอยู่ใส่
ยังอ่ะ
ใบบักกรูด
ตุน
ใส่ต้นมันอยู่ใส่
เอาให้เดาพี่น้อง อันนี้คือหยังพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งโปรดติดตามต่อไปอันนี้คือหยัง
เอาเขือเทศวะแม่เขือเทศกับยังก็ หมกฮุ้ง
บักพริกเดียวพริกสดมีวะ
มะละกอ
พริกเอาพริกหนังพริกสดครับ
พริกสดพริกสดค่ะ
เบิ่งแม่แม่ไผสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
พริกสด
พริกแห้งมีอยู่
เอาพริกสด
พริกสดแม่ใส่ตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก็ได้ใบกูด
บ้านบ้านลุงตู่นี่
อยู่ในตู้เย็นใช่ไหม
สิเป็นไม้กระดานบักใหญ่นะครับ เป็นสมัยโบราณครับนี่
บ่มีแปลต้นถึงตัวตื้อนี่
เวลานึ่ง
อุ้ยมันคำหรอของข่อยอยู่นี่
นึ่งข้าวเหนียวแล้วปึ๊บ
ที่แส
นี่นี่เด้
สิส่ายข้าวนะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งใน
น้อยมัน
แต่ว่าอันนี้เพิ่
ตู้เย็น
ขายของเป็นยังไงล่ะขายดีบ่ล่ะพวกนี้
นสิเอาเอากระด้งนะครับ สไตล์บ้านนอกบ้านนาเราครับพี่น้อง มาอยู่จั่งซี้ก็สไตล์ของลาวคล้ายๆกับบ้านลุงตู่สมัยแต่ก่อนก็เป็นจั่งซี้นะครับพี่น้องอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาครับ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ
มื้อนี้มันสิเย็นเนาะเพราะว่ามีแตะปลา
มาแบบเสียงเบี้ย
ตอนนี้ก็ข้าวกำลังจะสุกแล้ว
วันนี้ ไก่เขาเจ้าเฮ็ดไปวันนี้
เฮ็ดอยู่
เราบอกข้างน้ำเฮียงข้างน้ำต้มบ่
บ่ฮู้ น้ำน้ำแห้งนี่ละน้ำที่ต้มกินนี่ละน้ำที่ต้มมันนี่ละ
เดี๋ยวไฟ อืม
เอาเตียงมาตั้ง
ที่เกียกว่าที่เรียกมันก็อยู่นี่ล่ะ
บ่แล้วว่าปูสาดแล้วว่าปูสาด
มันนั่นเจ๊กายเพิ่นนั่งนั่นน่ะคุณนายเพิ่นนั่งอยู่ เจ้าของเขามา เขากำลัง
<laughs>
ยิกยิกยิก
อืม
กำลังติดต่อวิดีโออยู่
แต่ว่ายุ่งกันล่ะ
บ้านเขตสุภตาเป็นจั่งซี้บ่นี่เฮ็ดจั่งซี้บ่
คือกัน
อันแขกหลอดมาบอกว่าหนึ่งเขาให้หนึ่งเขาแล้วซิกมันเฮียว่าเลยเพราะว่ามันบ่แม่นคนอันนั้น
โอ้ยมันมันเออ
มันเป็นหัว
มันมันมัน
เออ
ซิดบ่
มันแม่นหัวซิก
เออ
เออแม่นแม่น
เพิ่นว่ามันหวดเพิ่นว่ามันซีกที่เพิ่นยกอย่างดี
เออเพิ่นว่า
เออ
มันเป็นมวย
เออเออเออ
มวย
กินจังไดบ่นี่
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งนะครับ
มันเฮียคือ
หวดหวดตัวนี้นี่
เฮียไปไกลตัว
<laughs> คันคนบ่เคยเห็นไปซิกบ่ได้ครับ มันเป็นหวดแบบ
ไปข้างน้ำ
กระเตี้ยวมวยนะพี่น้องกระเตี้ยวมวย
เออมวยเออมวย
โอ้
นั่นโอ้ของเราเฮ็ดอย่างดีครับ
พูดผู้ความ
เดี๋ยวเกสวัตตาเฮ็ดหยังนี่
ไม่เอา
ข่อยขี้เกียจพักกินแม่งกินนู่นยัง
บ้า
หมอกระจายเข้าสิแม่น
บัดยามเกสวัตตาหนึ่งมันคือข้าวติดหวดแต่เบิ่งดูติดหวดบ่นี่
ติดคือกันล่ะ
โอ้ติดมันเป็นนำหยังนี่ครับ
โอ้อันนั้นมันอันนั้นมันสั่นเดียววันนี้เราต้องเฮ็ดสองสั่นเพราะมันบาง
อ๋อ
มันบางมันห่อนเร็วแต่เนาะห่อนเร็วมันก็จับหลายแต่มัน
แม่นวันนี้เปิดแก๊สวันนี้มันก็
เออๆๆๆ
อันนี้มีหอดอันสองห้องตัวนี้นี่
อ๋อหอมคักครับพี่น้องเนี่ย
เอามันไปใส่เอามัน
โอ้ ข้าวงามอีหลีครับเนี่ย
เอามีกล่องเดียวนี่บ่
เดี๋ยว
โอ้ ข้าวอ่อนอีหลีครับเนี่ย
อันนี้เขาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองค่ะเพิ่นบ่ได้ซื้อ
อืม หอมหอมหอมครับ
เขาดำเอง
เอาฟืนนึ่งมันคือเอาแก๊สนึ่งนะพี่น้อง มันสิหอมแบบ เนื้อนุ่มพร้อม ฮะ
เนี่ยตาม
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ตามหมูตัว
เมื่อกี้กำลังถ่ายคลิปครับเพิ่นเปิดเพลงกันสาวลาวใต้มาเลยโอ้ยดับเครื่องพี่ท่านครับพี่น้องครับ
อันนี้มือที่ผมตัว ที่หมกกัน ยกนี่นี่ก็ได้ก็ได้แข้งยกเหรอยกก็มีคนลงไหม
ตอนนี้ก็
ที่แรกบอกที่เฉินลงอยู่
อันหัวหน้าโครงกำลังไปเอาไก่อยู่ครับพี่น้อง เกสพัตตาก็กำลังเตรียมเครื่องเด้อตอนนี้ครับ
เพราะว่าไม่แต่ว่าบ่เอาอีกมีคนลง
เพิ่นว่าให้ ต้มน้ำทาเลยครับพี่น้อง
แต่ที่เฉินลงสิคือกับก้อยนี่อยู่นี่โอ้โหก้อยเป็นอะไร
เดี๋ยวเกสพัตตาสิต้ม ไก่สู้กินครับอันนี้วิถีชีวิตธรรมชาติธรรมชาติครับแบบบ้านนอกบ้านนานะครับพี่น้อง
เอามา
ไม่ต้องใช้แก๊สครับ
มา
วิถีชีวิตแบบโบราณนะเนี่ย คือ
ชอบผู้ชายหรือชอบ
เบิ่งอันคลิปนี้แล้วเลยคิดฮอดสมัยแต่ก่อนครับ เป็นจั่งซี้ล่ะบ่ต้อง
ชอบผู้ชายนะ
ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมชาติบ่ต้องแย่งแย่งสิ่งดีหยังกันนะครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่โอ้ย ไปเกี่ยวข้าวไปดำนาไปเฮ็ดหยังนี่ มีการลงแขกนะครับพี่น้องเอ้ย
อันอยากอยากเรียนอยู่แต่ว่าสุภัตตา
บ่มีดอกสิใช้เงินใช้ทองนี่ครับ
แม่พร้อมหรือว่าแม่ยังไม่ให้มาเรียน
ใส่เบิดสอบบ่เฮา คือสอบน้อยแต่
หรือย่าหรือพ่อ
สูตรสูตรไม่สุภาพ
นี่ภาพใส่เบิดสอบบ่เฮานี่คือสอบน้อยแต่สอบน้อยก็เฮานะเฮาใส่เบิดสอบเลย
อืม
มีภาพสอบใหญ่ก็หนีได้หมู่บ้านนี่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
เอามันมันมันเยอะเนาะอ่ามันหม้อใหญ่ก็ต้องใส่เยอะ หม้อน้อยก็ต้องใส่น้อย
อันนี้ก็หม้อน้อยเออก็ใส่ซองน้อยพอดีเนาะนี่ซองหนึงพอดีจ้า
อา <laughs> อืม น้ำ
เดี๋ยวพริกมา
ใส่มะขามอ่อนมาเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นพี่แกง
เอายังอีกหัวแดงวะ
อันเกสปตาถามนะอันเคยดำนาอยู่บ่
เอา เคยแล้วเนาะ
ฮะ <laughs> เพิ่นเพิ่นว่าให้ฟังว่านี่รถทุกอย่างนี่ขับมาหมดเลยรถยกรถยกยกเว้นรถไถยังบ่เคยลองว่าซั่น
ลูกชาวนาเนาะ รถไถเดินตามกับไถมาแล้วไถหน้ามาแล้ว
เออเออ <laughs>
ยังแต่รถไถรถเกียรนั่นแหละ
เออ สมัยสมัยก่อนนี่ทันบ่อั่นโอ้อย่าฟ้าว
แม่นี่เราไถหน้า
สมัยสสมัยก่อนนี่
ไถหน้าไถเสร็จพักเกิด
ทันบ่อั่นเขาบ่ได้เอาเงินจ้างกันเดะสมัยก่อนทันบ่
เอา
ลงแขกเด้แต่ก่อนน่ะซอยซอยซอยกันน่ะนะเวลาผู้นี้
ไปแตะกี้ก็ไป
ต้มไก่ต้มปลาต้ม
ได้เกียร์
เออ
เป็ดบ่
แตะกี้ก็ไปก็หมู่ไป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 นอนเขาฟ้อนเขาแล้วก็ไปตี
โอ้ตะกี้ห้าสิบบาทเนาะ
เคยหาบข้าวบ่นี่
สิบบาทว่าแพงเลยตะกี้
ครับ
โอ้
สามสิบห้าบาทเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับน้ำก็ว่าแพง
หาบข้าวน่ะมันสิเป็นอันอิหยังสามสามทางน่ะเป็นไม้ไผ่สามอันน่ะใช่ไหม
โอ้ยสามมือร้อยเบิดละ
เขาเอิ้นไม้นั่นไม้หยังไม้
แม่นสามสิบห้าบาทก็ว่าแพงเกี่ยวกับน้ำ
ไม้อิหยัง
สี่
ไม้
ก่อไม้
มือร้อย
ข้าวหลามอันหาบน่ะ
ยี่
บ่
ยี่สิบบาทผมจำได้ว่ายี่สิบบาทไม่ไม่จำมาเป็นไม่รุน
ที่บ้านหนูเอิ้นอิหยังวะ
แม่เป็นสาวของหน่อย
อันที่ว่ามันสิเป็นสามขาเด้ แล้วก็เราก็เอาไม้ข้าวหลามไปตั้งแล้วก็เสียบข้าวใส่ใส่ใส่แล้วก็เฮ็ด
อันนั้นตีเขาตัวน่ะ
เฮ็ด ฮะบ่แม่นอันที่ว่าเราสิหาบน่ะแหม
ตีเขาบ่ ไม้ค้อนไม้ค้อนกล้า
เจ็ดบาทได้มาไม่ได้เงินบาท
แม่นอยู่บ่ มันสิเป็นแหลมๆทั้งสองฝั่งอะเดะ
ผมจำได้ว่ายี่สิบบาทแต่ว่า
แม่นเขาเจ้าก็เสียบก้าลงไป
อืม
แต่พวกหนูบ่ได้เสียบพวกหนูอั่น
สามมือร้อยสองห้า
เฮ็ดจั่งใดใส่รถ
พื้อเอา ว่าพื้อพื้อพื้อมัดก้าแล้วก็แล้วก็ห้อย
พูดถึงอันมัดข้าวนี่แหม มัดข้าวนี่แหม อัน
มัดเข้าจั่งใด
บ่แม่นบ่แม่นกล้าอันมัดข้าวเวลาเราเกี่ยวแล้วมัดนะ
อ๋อเวลาเราเกี่ยวแล้ว
เออขนขนข้าวเข้าลานน่ะเคยเคยขนบ่
ขนข้าวขึ้นลานก็เอารถนั่นแหล้ว
อืม โอ้เพราะว่าสมัยของลุงตู่นี่ลานเขาก็เอาขี้ควายเดะบ่ได้เอาแยงนะครับ
ใส่รถ แม่น เอาขี้ควายทา
ไปหาเอาขี้ควายมาทาๆแล้วก็เวลาขนก็บัดนี้ก็มันสิมีอั่นขาอิหยังสามอันที่ว่าเราก็สิเอาไม้ไปตั้งใส่อันนั้นน่ะนะแล้วก็เอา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 มัดเข้าไปเสียบเสียบเสียบใส่แล้วก็ข้างฝั่งละสิบละสิบก็หาบมาใส่ลานแล้วบัดนี้ครับพี่น้องโอ้ม่วนม่วนสมัยแต่ก่อนนี่
แม่นสมัยแต่กี้ม่วนอีหลี
ไป เอาแรงกันเด้บ่ได้จ้างเงินจ้างทองนะครับเอาผู้นี้มีจั่งซี้ก็ไปละว่านไปละว่านเนาะไปละว่าน
เขาเจ้าเอิ้น เอาแรงกัน
อ่า
ซุมื้อนี้ก็มี
ยังมีอยู่บ่
มีอยู่บ้านหนูมีอยู่เพราะว่าเขาเจ้าสิบ่เอาเงิน
โอ้ อาๆๆแม่นๆ
ถ้าถ้าเอาเงินเขาเจ้าเมื่อยเขาเจ้าก็สิบ่ไปให้จั่งซี้นะเขาเจ้าก็เอาแรงกัน
อา เออ
ขอแรงกัน
โอ้แสดงว่าทั้งเกศวตาเกิดทันอยู่นี่เนาะ
โอ้แต่สมัยเป็นสาวแวงลุงตู่บ่เด้ <laughs> เป็นสาวแวงรุ่นหมู่หนูนี่ไปนอนเฝ้าแล้วก็ตีกลองตีตุงร้องเพลงอยู่หั้นแหล้ว
<laughs> อืม ว่าเดือดแจ้งๆตีข้าวยามเดือดแจ้งๆก็ม่วนเลย
แม่นมีแต่รุ่นนี้เดะผู้เฒ่าบ่ค่อยได้ไปเดะ
ต้มไก่เออสู่กันกินเออ
มีแต่ผู้รุ่นเด็กน้อยรุ่นผู้บ่าวผู้สาว
บัดนี้ผู้บ่าวก็ไปคุยสาวก็ไปซอยแรงผู้สาวเรือนใดมีผู้สาวก็ผู้บ่าวก็สิไป
แต่กี้เล่นฮอดบ่าวบ่เป็น
ไปไปคุยสาวปานนั้นปานนี้เรือนใดนี่เขาก็ไปซอยตีข้าวจั่งซี้เนาะ
มันเอาแบบว่าหมู่หมู่พวกกันจั่งซี้แหมบ้านหมู่หนูบ่ค่อยมีผู้บ่าวผู้สาวเดะผู้บ่าวผู้สาวสิรุ่นพู้นน่ะรุ่นใหญ่พู้นเดะ
อา บ่
แต่รุ่นหมู่หนูนี่เป็นม่วนนัวหัวม่วนกันมักบ่าวบ่เป็นดอกแต่กี้แต่เอาผัวก็เอาผัวยี่สิบเอ็ดปี
อืม <laughs> คือว่าซั่นเนาะ
อยู่โดนกว่าหมู่พร้อมเดะ
เออเขาว่าเป็นทอมเขาคือบ่กล้ามาจีบ
บ่มันมันไผมามักก็ซังแหมลุงตู่มันเป็นจั่งซี้แต่กี้ไผมามักซังแต่แต่ว่าคันเว้าเล่นเว้าหัวม่วนเป็นหมู่กันนี่ได้แต่ว่าคันเว้าว่ามักมึงเด้อบ่เว้านำเลย
อืม ส่วนนั้น อืม โอ้อั่นคลิปลำเมื่อคืนนี่เฮ็ดจั่งใดคือลำโอคือเนาะใส่แคนแคนมันอยากเสียงเฒ่าคนก็ปรับเสียงเฒ่าใส่เนาะ
มันต้องได้อยู่แคนคีย์ดีได้อยู่
เออมันมีหลายคีย์เนาะ
คีย์แปด
อืม
เอิ้น
ได้การเนาะเก๋สุภตาเขาญ้องนี่เฮ็ดหยังเป็นหมดทุกอย่างเก๋สุภตาสุดยอดๆขนาด
คีย์แปด
ไก่เอามาไปแม่ไก่
เอ้า
ไก่ไก่ตัวไก่เอามาดูดู
อันนี้ก็เว้าความหลังความเก่าครับพี่น้องสมัยยังเด็กยังน้อยผู้ใดมีจักรยานแต่ก่อนนี่บ่ว่าหรูนะครับบ่แม่นยังมีมอเตอร์ไซค์ในช่วงนั้นครับขี่จักรยานหาเล่นคัก
บ้านหมู่หนูแฮ่งอยู่ติดคอมมิวนิสต์ลุงตู่
บ่
อีหลีมัน้
โอ
ทางไปสะพานเทพสุดานี่ล่ะ
เออๆ
อันต้นหมากฝรั่งต้นอิหยังเขียวๆน่ะ
เออ
เต็มเป็นทางลูกรังเนาะขี่จักรยานไปก็ล้มลงข้างทางก็เตงลงไปเลย
<laughs>
ม่วนคือหยังแต่กี้บัดนี้เขาเจ้าไถนาไถอั่นไร่ปลูกมัน
เออ
ไปเล่นบักลี่สองทุ่มสามทุ่มก็ยังยังเล่นคือเก่าอยู่
เออ โอ้เล่นคือกันอยู่
บักลี่อยู่อั่น ลี่อยู่อั่นห้องมันแหม
เออ ๆๆ
เพราะว่าเรือนมันอยู่หน้าปากทางนะ
โอ้ยมีสองคมได้ยัง
อืม
ไฟมันสะท้อมันสะท้อนเห็น
เอา อัน อันที่ว่า อั่น เราว่าเราสิไปเล่นนั่น แพอิหยังนี่ แม่น แม่นแพที่ว่านั่นบ่ ที่ว่าเรา
สะพานเทพสุดา
ที่ว่า อั่น ไฟช็อตนั่นแหม
มีดก็คมกันดีนะครับ
แม่นค่ะ
โอ๊ยเนาะ คันแม่นเราไปเสียวอยู่ เป็นตาเสียวอยู่ ตอนแต่กี้ อั่น ช่วงโควิดมาสิได้คุยกันว่าสิไปเล่นแพ อั่น อั่น สะพานเทพสุดา แพอิหยังหั้นนะ แต่ว่า
อัน วังใดๆนั่นก็มีคนตายเดะลุงตู่
บ่
อ่า ประมาณสี่สิบกว่าปีเขาเจ้าไปเที่ยวนี่ล่ะ
เออ โอ
ไปเที่ยวบัดนี้นั่งนั่งคอสะพานแล้วก็ถ่ายรูปแหม
้ ครับ
หงายหลังทวนลงเลย
บ่ได้เมา
บ่ได้เมาก็ก็เมานิดนึงล่ะ
เออ
ก็สิถ่ายรูปบัดนี้นั่งนั่งอยู่หม้องคอสะพานหม้องเขาเจ้าออกกำลังกายน่ะ
โอ้
หว่างต้นเดือนนั่นเดะบ่ได้โดนเดะ
เออ สะ อัน
บัดนี้เขาเจ้าเอาอั่นเขาเอิ้นอิหยังก็นักประดาน้ำบ่
อืม
ไปมุดหาก็บ่เห็น ฟูขึ้นเอาเอง
เนี่ยอะไร
ผ้าฟูขึ้นเลย
ไปเลย
บัดยามสิเห็นเดะบัดนี้
มันฟูขึ้นมาเอง
โอ
อำนาจ
้
อำอำนาจถอยถอยรถต่ำตัวน้ำประปาเขาแตก
อืออ้าวงานเข้าอีกแล้ว
แหม ไปเบิ่งแหมลุงตู่ไปเบิ่งดู
เอาเด้อ ๆ เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณครับเก๋สุภัตตา มื้อนี้มาให้เว้าความหลังความเก่าสู่ฟังครับ
จ้า
เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ